ใครเคยกินบ้างจ๊ะ เป็นการทำผัดผักบุ้งแบบใหม่แบบสับนะจ๊ะ นี่ไงนะ ทำง่ายๆ นี่แหละ แล้วก็ประหยัดมาก เอามาล้างน้ำเกลือแบบนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องยากยากยาก ยกขึ้นน้ำโคลนออกมาเป็นนั้นเลย ทั้งยาสารเคมี แล้วก็เด็ดใบทิ้งให้หมดเลย ใบมันเป็นสิ่งที่น่ารำคาญมาก ติดเหงือก ติดควัง ติดคอ ติดเหล็กจัดควังอะไรแบบนี้แหละ ติดเม็ดทุกอย่าง แล้วก็เอามาขวานให้เป็นบ้องๆ แบบนี้นะจ๊ะ นะจ๊ะ แล้วก็เอาใส่ถ้วยนะก็ใส่น้ำตาลลงไป ใส่ผงรสดีลงไปนิดเดียวนะจ๊ะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะจ๊ะ ยังไม่เสร็จทีจ้ะ รอก่อนจ้ะ เออ เสร็จแล้วจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไปนะจ๊ะ ใส่พริกลงไปเพื่อความแซ่บ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันตั้งให้ขึ้นควัน แล้วก็ใส่บุ้งลงไปปรุงให้เสร็จแบบนั้นนะ แล้วก็ผัดไปแป๊บเดียวนะจ๊ะ อย่าไปปรุงทีหลังนะจ๊ะ แล้วก็ผัดมันจะเหนียวนะจ๊ะ ตักใส่จานเลยจ้ะ เสร็จแล้วน่ากิน น้ำลายย้อยไปถึงหัวเข่าเลยจ้า
ตักข้าวสวยร้อนๆ มาเลยจ้า